คริสต์มาสปีนี้เรายังคงอยู่ในสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะ ของแต่งบ้านปีนี้ก็ใช้ของเดิมเมื่อปีที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Chanwoo Omma ค่ะ สวัสดีเช้าวันคริสต์มาสนะคะ เช้านี้ก็ตื่นมาเจอหิมะบางๆนะคะ ที่กำลังจะละลาย เช้านี้ถือเป็นเช้าที่ดีนะคะ มีแสงแดดอุ่นๆ แล้วก็ไม่หนาวมากนะคะ ปีนี้บ้านเราหิมะตกช้ากว่าปกตินะคะ
เห็นไหม มันละลายหมดแล้วลูก
แล้วก็ตกมาทีละน้อยมากนะคะ
ละลายหมดแล้วชานู
พอตกมาไม่หนามากนะคะช่วงสายๆ
นี่ดูชานู
ถ้าเจอแดดเขาก็จะละลายหายไปนะคะ
ร้องไห้
คริสต์มาสปีนี้เรายังคงอยู่ในสถานการณ์ล็อกดาวน์นะคะ ยังคงออกไปเจอโลกภายนอกไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็เดือนที่สองแล้วนะคะ ที่เราอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย ตอนแรกแอบคิดไว้ว่าจะต้องปลดล็อกดาวน์ก่อนวันคริสต์มาสซะอีกนะคะ
หิมะละลายหมดแล้ว สวยอยู่เลย มาเล่นไหม จับไหม มันจะปะ ฉันรู้ไหมปะ ชานู ว้าว อ๋อชารัตตาชารัตตา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเปื้อนเหรอคะ
เอาภาพหิมะตกช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเมื่อปีที่แล้วมาฝากค่ะ ปีนี้ใบไม้ร่วงไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าหิมะยังไม่ตกเลย แอบเสียดายเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง มาทำเค้กวันคริสต์มาสกันค่ะ
응?
เนื่องจากช่วงนี้ชนูยังปิดเรียนอยู่นะคะ คุณครูก็เลยส่งอุปกรณ์ทำเค้กนะคะ มาให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องถ่ายรูปส่งการบ้านไปให้คุณครูด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเค้กก้อนนี้ของพี่ชนูจะรอดหรือว่าจะเละนะคะ
뭘 많아. 엄마 만들어줄게. 그만 끝났어.
어, 어디다 꼽을까요?
냠냠 무슨 먹어 아니.
찬우야, 어디다가 놔둘까? 어.
여기 여기 봐. 엄마 엄마 손 같이 여기 봐. 어 징글벨 징글벨 그래.
아이고, 잘했네. 아, 잘했어.
아 버려 버려 그랬어 그랬어. 박수 박수.
아, 잘했네.
힘 하나 하나 둘. 오 잘했다 잘했다. 또 한 번 더.
하나, 둘,
셋 그래 하나 둘.
어, 잘했다. 하나 더.
넷.
둘, 하나, 둘, 하나, 둘. <laughs> 하나, 둘, 후. 아, 잘했다.
아 푸푸 많아. 하나 둘.
둘,
아 그래.
후, 후, 아, 아우, 잘했다.
한 번 더.
아유. <laughs> 응.
ของแต่งบ้านปีนี้ก็ใช้ของเดิมเมื่อปีที่แล้วนะคะ เนื่องจากปีนี้เราไม่สามารถออกไปซื้ออะไรได้เลยนะคะ ชานูเองก็อดได้ของขวัญเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้ออมมาออกจากบ้านได้แล้วเดี๋ยวออมมาไปซื้อย้อนหลังให้นะคะ มุมเล็กๆมุมนี้กลายเป็นมุมโปรดของชานูไปแล้วนะคะ นั่งเฝ้าคุณลุงซานต้าทั้งวันเลย
<laughs> 맛있어? 야. 앉아, 앉아, 찬우 앉아. 앉아. 하나, 둘, 푸. 오, 그래. 앉아, 그래. 하나, 둘. 어, 잘했다.